เอาผัดกะเพราทะเล ใส่กุ้งกับปลาหมึกเยอะๆไม่เน้นเกลือ
โห เสียเดียววันนี้รวยอะไรมาเนี่ย
ไม่ได้รวยเท่าไรหรอกวันนี้วันที่สิบหก เอาป้าเสร็จหรือยัง
นี่ไอเดียวกวนป้าแต่เช้าเลยนะ
ไอ้หยอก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 
เหลือข้าวผัดแหนมอีกสองคิวรอไปก่อน
จ้าป้า
เดี๋ยวเขาออกให้นะ
ก็เงินเดือนเขาอยู่กับตัวเองหมด จะไม่ออกให้ได้ไงล่ะ
อ่ะป้าเก้าสิบ
ฮะ มันไม่น่าจะพอนะหนู
ไม่พอได้ไงอ่ะป้าข้าวจานละสี่สิบไข่ดาวห้าบาทสองจานก็เก้าสิบไม่ใช่เหรอป้า
หนูจำมาจากที่ไหนข้าวจานละสี่สิบ
ก็เมื่อวานเรากินก็จานละสี่สิบนี่
ป้าเปลี่ยนราคาใหม่แล้ว ข้าวธรรมดาจานละแปดสิบพิเศษจานละร้อยยี่สิบไข่ดาวฟองละยี่สิบ
อะไรกันป้าทำไมมันแพงขนาดนี้ขึ้นราคาเวอร์เกินไปหรือเปล่า
ไม่เวอร์หรอกหนูป้าใช้แต่ของดีๆแล้วอีกอย่างค่าน้ำมันจากนี่ไปตลาดมันแพงอยู่นะ
ป้าข้าวผัดแหนมผมขึ้นมาเท่าไหร่
จานละร้อยห้าสิบ
ป้า ผมยกเลิกทันไหมป้า
ไม่ได้ฉันหั่นไว้แล้ว
ประจุม
อะไร
ข้าวกะเพราทะเลของผมทะเลฮื้อ กุ้งน้อยๆปลาหมึกนิดๆเน้นข้าว เท่าไหร่ป้า
สองร้อยห้าสิบ เอาไข่ดาวด้วยไหม
ไม่เอา ทำไมป้าขายแพงจังล่ะเฮ้อราคานี่ผมไปกินตลาดดีกว่า
ใช่ราคานี้พวกเราไปกินที่ตลาดดีกว่า
ใช่ใช่
ก็เอาสิ น้ำหน้าคนงานอย่างพวกแกจะมีปัญญานั่งรถไปตลาดไหมแถวนี้ก็ไม่มีร้านอื่นด้วยสิ ไม่บังคับใครกินนะจะบอกให้ <laughs> ไปทำข้าวผัดแหนมดีกว่าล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 า
โอ้ยมันจะแพงอะไรขนาดนั้นคนยังมาเดียวสีไม่ง้อหรอกจะบอกให้ โถ่เอ้ยมันก็แค่ของกินละเว้ยอย่าจมจะไปกินที่ตลาดก็ได้ เฮ้ย ตลาดมันก็ไกลเกินไอ้คนสร้างตลาดมันก็ไม่คิดถึงคนเดินเลยเนาะ แล้วถ้าเดินไปจะกลับมาทันเข้างานไหมล่ะเนี่ยเอ้ยจอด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  โอ้ยขับแบบนี้มันจะคนลำลูกกาใช่ไหมเนี่ยโอ้ ไปตลาดลำลูกกา หน้าอย่างนี้ไปถูกไปแล้วลูกพี่ตรงไปก่อนเดี๋ยวบอกทาง
ฮะแปดสิบบาท
แปดสิบบาท ใช่ไปกลับทั้งร้อยหกสิบลูกนี่กินผัดกะเพราประจุมดีกว่า
ค่าแรงวันละสี่ร้อยห้าสิบถ้าเรากินแบบนี้ทุกวันเราติดลบแน่
แล้วจะให้ทำยังไงล่ะเรื่องกินมันเรื่องใหญ่แต่ถ้ากินทุกวัน เรื่องมันใหญ่กว่าเดิมแน่
เราคงต้องประหยัด สั่งอาหารรวมแล้วกินด้วยกัน
มันจะประหยัดได้จริงเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
โอ้น่ากินมากเลยป้า
มื้อเที่ยงมันต้องจัดเต็มนี่ป้าให้เป็นพิเศษเลยนะ
ขอบคุณค่ะป้า เท่าไหร่คะ
ทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทจ้ะลูกเดี๋ยวป้าแถมน้ำแข็งเปล่าให้สองแก้ว
ป้าทำไมมันแพงแบบนี้ล่ะแค่กะเพราต้มยำกับไข่เจียวเองนะ
มันไม่แพงหรอกของพวกนี้ถ้ามันไปอยู่ในร้านอาหารหรูๆมันก็ราคานี้แหละ
แต่นี่มันไม่ใช่ร้านอาหารลูกนะป้าจะเอากำไรไปสร้างคอนโดหรือไงฮึ
ฉันไม่ได้เอาเงินไปสร้างคอนโดแต่ฉันจะเอาเงินไปเซ้งคาเฟ่ข้างหลังเนี่ย อีกหน่อยพอกินข้าวเสร็จจะได้มีเครื่องดื่มหวานหวานเย็นๆกินตบท้ายไง
สงสัยพรุ่งนี้เราต้องไปกินที่ตลาดแล้วมั้ง
ไม่ไหวหรอกพี่ออมไปกลับคนละร้อยหกสิบจนกันพอดีฮึ
นั่นน่ะสิพี่ออม
แล้วทำไมเราต้องไปรถคนละคัน ทำไมเราไม่ไปคันเดียวกันล่ะ
เออจริงด้วยทำไมคิดไม่ได้เนี่ยบอลไปกลับคนละสี่สิบบาทเอง
งั้นพรุ่งนี้เราไปกินข้าวที่ตลาดกัน
ไปไปทำงาน
ไปทำงานทำงาน
ขอบใจจ้ะลูกพรุ่งนี้อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมเดี๋ยวป้าจัดให้
มีค่ะป้า
อะไรเหรอลูก
พอดีพวกเราบ่นอยากกินปลาแซลมอน ปูม้า กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆ แล้วก็หอยนางรมสุราษฎร์มีไหมคะป้า
มีมีมีเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าจะไปตลาดแต่เช้าเลยลูก
แสดงว่ากิจการดี ขายได้กำไรใช่ไหมครับป้าจุ๋ม
ก็พอได้กำไรนิดหน่อยละค่ะลุงเสริฐลูกค้าก็คนงานแถวนี้แหละพอเขาไปกินที่อื่นไม่ได้ยังไงเขาก็ต้องมากินร้านจุ่มโภชนาการค่ะ
ครับ เงินห้าหมื่นนี้เป็นเงินมัดจำถ้างวดแรกป้าจุ๋มหาเงินมาจ่ายไม่ได้ ผมจำเป็นต้องยึดเงินก้อนนี้นะครับป้าจุ๋ม
ค่ะป้าหาเงินมาได้แน่นอนอยู่แล้วล่ะค่ะ เอ๊ะนี่คนงานหายไปไหนหมดเนี่ยนี่มันก็จะบ่ายแล้วปลาแซลมอนเน่ากันพอดีเฮ้ยทำไงดีเนี่ย
เอาเร็วๆ
อะไรยังไม่บ่ายเลย
มันก็ใกล้แล้วพี่ออม
สั่งอะไรดีป้าละคันมืออยากทำกับข้าวเต็มที่แล้ว
ไม่เป็นไรค่ะป้า พวกเราไปกินที่ตลาดมาแล้ว อร่อยและถูกด้วย
ไปกินที่ตลาด
ใช่ป้า ค่ารถร้อยหกสิบห้านสี่ถูกกว่าข้าวร้านป้าอีก
ไม่ได้นะแล้วปลาแซลมอนกุ้งแม่น้ำปูม้าหอยนางรมที่หนูสั่งล่ะ
หนูไม่ได้สั่งนะ ป้าแค่ถามว่าหนูอยากกินอะไร หนูก็แค่บอก แล้วหนูก็ไปกินที่ตลาดแล้วไง อร่อยด้วย
เออแล้วของพวกนี้ป้าจะทำยังไงล่ะลูก
อ้าวของของป้าถามผมจะได้เลย
ไปทำงานกัน
หนูหนู หนูหนูป้าลดให้ก็ได้หนูป้ามีคิดแพงก็ได้หนู โอ้ย ไม่น่าเลยไม่น่าโลภเลยยายโจม
เรียบร้อย ไข่เจียวสูตรเฮาคุณแม่ต้องมักแน่นอน
หยุด หยุด หยุดการทดสอบครับ
ทุกคนวางอุปกรณ์ลงเดี๋ยวนี้
อ้าวทำไมล่ะคะคุณแม่
นั่นสิคะจะหยุดทำไมคนกำลังทำไข่เจียว
ก็เกมนี้มีคนโกงนะสิฉันบอกแล้วว่าฉันจะต้องหาผู้หญิงที่ดีที่สุดให้กับลูกชาย เกมนี้ถือว่าโมฆะ
ฮะโมฆะ โอ๊ยป้าจะอะไรกันนักกันหนาฉันเบื่อที่ต้องมาทำอะไรบ้าๆบอๆแบบนี้แล้วนะนี่เลือกลูกสะใภ้หรือประกวดซุปเปอร์สตาร์ค้นฟ้าคว้าเมียให้ลูกชายกันแน่ ถ้าจะเล่นใหญ่ขนาดนี้นะคราวหลังก็เอาลูกชายหัวแก้วหัวแหวนสุดที่รักขึ้นหิ้งไปเลยสิ
นี่คุณครับพูดกับคุณแม่ผมแบบนี้ได้เหรอ
ก็ใช่ทำไมทำไมฉันจะพูดไม่ได้มีปัญหาอะไรไหมปากก็ปากของฉันไม่ใช่ปากของนายกับแม่นายสักหน่อยเพราะฉะนั้นฉันจะพูด ใครจะอยู่ก็อยู่เถอะฉันไม่อยู่แล้ว
นี่เธอหยุดเดี๋ยวนี้นะ เธอจะมาว่าฉันแล้วเดินหนีแบบนี้ไม่ได้
ฮะถ้าอยากคุยกับฉันมากนะก็โทรมาจองคิวนะป้าเพราะฉันไม่ได้ว่างจบนะ
หืมตาปีเตอร์ดูผู้หญิงคนนั้นพูดสิ
ช่างเขาเถอะครับคุณแม่เขาคงไม่เหมาะสมจะมาเป็นภรรยาของผมหรอกครับ
โอ้ย จนเป็นปากแสบคัก สมกันคักสมกับไฟใหญ่ๆที่ติดอยู่ที่ปากน่ะ
บ่นอะไรของเธอฮะเย่บันนอกไฮโซแบบฉันฟังไม่รู้เรื่องหุบปากเลยนะน่ารำคาญชะมัด
พวกคุณครับ พวกคุณสองคนยังอยากทดสอบต่อไหมครับ
อยากสิคะคุณปีเตอร์ฝนอยากทำทุกบททดสอบที่จะทำให้ได้เป็นลูกสะใภ้ของคุณแม่แล้วก็ภรรยาของคุณค่ะ
หนูก็อยากทดสอบต่อค่ะมันม่วนดี
ครับถ้างั้นก็เชิญบททดสอบต่อไปเลยครับ
เดี๋ยวก่อนลูก แม่ว่าให้สาวๆเขาพักกันก่อนดีกว่าดีไหมจ๊ะ
ดีเลยค่ะคุณแม่ฝนจะได้มีแรงทำแบบทดสอบแบบทดสอบต่อไป
จ้า
ขอบคุณมากนะครับที่เก็บเงินมาคืนผมเกือบหายแล้วไหมล่ะ
บ่เป็นหยังค่ะ บ่แม่นของข่อยข่อยก็บ่ฮู้ว่าสิเอาไปเฮ็ดหยัง
อ๋อครับแล้วตอนนี้คุณทำอาชีพอะไรอยู่เหรอครับ
บ้านข่อยเปิดโรงสีจ้ะ
อ๋อ งั้นถ้าผมถามอีกสักคำถามจะดูเสียมารยาทไหมครับ ครับ แล้ววันนี้คุณมาเลือกคู่เพราะอะไรเหรอ
คันให้เว้าตรงๆกะ พ่อบังคับมาจ้ะ เพิ่นบอกว่าคันบ่มาเพิ่นสิตัดพ่อตัดลูก แล้วย้านข่อยขึ้นคานย้อนข่อยบ่เอาผัว ข่อยละบ่เข้าใจผู้ใหญ่สมัยนี้เลย คนบ่เคยพ้อบ่ได้ฮักกัน สิมาใช้ชีวิตร่วมกันได้จั่งใดเนาะ
ก็จริงครับ แล้วคุณมีวิธีเลือกคู่ชีวิตไหมครับ
อืมสำหรับข่อยบ่บ่ต้องรวยบ่ต้องหล่อแล้วก็บ่ต้อง perfect หลาย ขอแค่ฮักข่อยที่ข่อยเป็นข่อย ขอแค่จริงใจ ร่วมทุกข์ร่วมสุข แค่นั้นก็พอแล้ว
เออแล้วตอนนี้คุณมีคนที่ชอบแล้วหรือยังครับ
ก็มีอยู่เด้ กับเป็นพวกนักร้อง ดาราอีหยังพวกเนี้ย
อ๋อจริงเหรอครับ
แม่นเพนหน้าตาดีคัก
อ๋อ
ฝนรู้แล้วนะเฮีย ยังไงฝนก็ต้องได้เป็นลูกสะใภ้เศรษฐี โอ้ยคู่แข่งฝนน่ะเหรอหนีตะเพิดกลับไปแล้วหนึ่งแล้วก็เหลือพวกบ้านนอกอีกหนึ่งฝนชนะขาดลอยอยู่แล้วค่ะ เฮียไม่ต้องเป็นห่วงนะคะยายแก่นั่นก็เอ็นดูฝนเฮียเตรียมใช้เงินได้เลย ได้เลย เออแค่นี้ก่อนนะคะเฮีย หืมยายบ้านนอกกันซีนฉันเหรอ เอาไข่ไปกินหน่อยแล้วกัน
เฮ้ยคุณระวัง ไปได้เลยไหมคุณ
ข่อยบ่เป็นหยัง ผู้ใดเฮ็ดนี่
เงิน
ร้ายยิ่งกว่าที่ฉันคิดไว้อีก
วันนี้เธอโชคดีไปนะเย่บันนอก
คุณหมายความว่าจั่งใดคะข่อยบ่เข้าใจ
เป็นคนบ้านนอกยังไม่พอยังจะซื่อบื้ออีกฉันถามจริงเถอะเธอมีดีอะไรบ้างเนี่ย แล้วที่เธอคิดจะมาแข่งกับฉันวันนี้เธอคิดดีแล้วหรอ
ข่อยบ่ได้มาแข่งกับไผดอกค่ะ ข่อยแข่งกับเจ้าของ
อ๋อเหรอแค่เธออ้าปากฉันก็เห็นลิ้นไก่แล้ว สาวบ้านนอกอย่างเธออยากจะจับลูกเศรษฐีเป็นสามีใช่ไหมล่ะ แต่ฉันอยากจะบอกกับเธอไว้ตรงนี้เลยนะว่าเธอต้องข้ามศพฉันไปก่อน
เอาล่ะ แล้วเราก็ได้ดำเนินมาถึงเกมสุดท้ายของวันนี้แล้วนะ คนที่ชนะจะได้แต่งงานกับลูกชายฉัน พร้อมสินสอดมูลค่าสิบล้าน
สิบล้าน สิบล้านเลยเหรอคะคุณแม่
อันสิให้พวกหนูเล่นเกมอีหยังคะ
เกมใบ้คำ
พวกเราจะให้พวกคุณทายคำใบ้ ใครตอบถูกก่อน คนนั้นเป็นผู้ชนะครับ
ฝนชนะอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าฝนเป็นคนฉลาดปราดเปรื่อง ไม่เหมือนคนแถวนี้ที่อาจจะสมองฝ่อ
นี่ว่าไผนี่
ก็ว่าแกไง ทำไม มีปัญหาเหรอ
เอ้า คุณ
ทำไม
มาสุกข่อยข่อยบ่ยอมเด้
ทำไมล่ะ เอ้า เอ้าอะไรของแกเนี่ย
พอ เลิกทะเลาะกันสักที มาเริ่มเกมกันเถอะ
ค่ะคุณแม่ เริ่มเลยค่ะ
สาม สอง หนึ่ง เริ่มทายได้เลยครับ
เออ
ฝ่าหัวฝน
ฝนฝนฝนตก ฝนตกค่ะ ก็
ปากกาบ่
โอ้เพน เป็น เป็น แล้วก็ดิน โคลนขี้โคลนขี้โคลนเหรอ
ฝน เป็นคน เอ คนบี คนซี แต่บ่ไม่ดี
ฝน
ไม่ดี
เป็น
แสดงว่า บ่ดีแม่นบ่ ฝน
อ๋อ รู้แล้วค่ะ ฝนเป็นคนไม่ดี
ถูกต้อง เธอตอบถูกฝน
เออ นี่มันอะไรกันคะคุณแม่ ทำไมเกมนี้ถึงว่าฝนเป็นคนไม่ดี เออฝนเป็นคนดีนะคะ แถมเหมาะสมกับลูกชายคุณแม่ที่สุดด้วย
ไม่จริงหรอก เธอมันไม่ใช่คนดี มีหนำซ้ำยังจะเป็นหัวขโมยอีก
เออ ขโมย ขโมยอะไรกันคะคุณแม่ อย่ามากล่าวหาฝนนะคะ
ก็ขโมย เงินของฉันไปนะสิ ปีเตอร์ ไปเอาคืนมาลูก
ครับคุณแม่ เอามานี่นะครับ
เฮ้ยอย่านะคะ
นี่ครับ ทีนี้คุณจะยอมรับได้หรือยังว่าคุณเป็นหัวขโมย
หน้าตาก็ดีบ่น่าเป็นหัวขโมยเลยเนาะค่ะ
เออคุณปีเตอร์คะ คุณแม่คะ ฝนอธิบายได้นะคะ
ไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นฉันรู้หมดแล้วที่เธอมาวันนี้ก็เพราะเงิน ฉันให้โอกาสเธอออกไปจากบ้านฉันสามวิถ้าเธอไม่ออกไปเธอได้นอนคุกแน่
อ๋อไปแล้วค่ะไปแล้วอย่าแจ้งจับฝนเลยนะคะฝนจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ โอ้ยเฮียจ๋าช่วยฝนด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยสะใภ้เศรษฐีก็ไม่ได้เป็นกลับไปจะโดนอะไรไหมเนี่ยโอ้ย
อยู่ดีบ่ว่าดีเฮ็ดอีหยังของเขา เป็นคนดีมันบ่ได้ยากเลย
หนูลูกหมู
คะคุณแม่
หนูเป็นคนเดียวที่เหมาะสมที่สุดที่จะได้แต่งงานกับลูกชายแม่ หนูตกลงไหมจ๊ะ
เอ่อ อันนี้ก็ต้อง ถามเจ้าโตเขาค่ะ คันแม่นเขาบ่มัก หนูก็บ่อยากบังคับ
แล้วมีเหตุผลอะไร ที่จะไม่ให้ผมชอบคุณล่ะ คนดีๆแบบคุณ ผมไม่ปล่อยให้หลุดมือไปหรอกนะลูกหมู ต่อจากนี้ เรามาใช้ชีวิตร่วมกันนะครับ
ก็ได้ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เลือกข่อย
บอกเป็นอย่าง
หึ เว้าได้นำติ
ผมก็จำมาจากคุณนั่นแหละครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก